สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องไบค์คลับที่นี่คือแหล่งรวมข้อมูลรถจักรยานยนต์และสกูตเตอร์ที่ครบถ้วนและเชื่อถือได้ที่สุดสำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบการขับขี่เพื่อความสนุก หรือใช้รถจักรยานยนต์ในชีวิตประจำวัน เราพร้อมนำเสนอรีวิวข่าวสารและข้อมูลล่าสุดอย่างละเอียดและเข้าใจง่ายเพื่อให้คุณเลือกซื้อได้อย่างมั่นใจ ขอบคุณที่ติดตามเราและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากค่าย Honda ซึ่งก็คือ Honda Activa 6G รุ่นปี 2025 สกูตเตอร์รุ่นนี้ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมจากรุ่นก่อนๆด้วยการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายเพื่อรองรับผู้ใช้งานในยุคใหม่อย่างแท้จริง Honda Activa เป็นชื่อที่คุ้นเคยในวงการรถสกูตเตอร์มานานหลายปี และเป็นที่นิยมอย่างมากในกลุ่มผู้ใช้ทั่วไป เพราะมีจุดเด่นในเรื่องของความทนทาน ความประหยัดและดูแลรักษาง่ายโดยเฉพาะในประเทศที่มีการจราจรหนาแน่นอย่างกรุงเทพมหานคร Activa จึงกลายเป็นตัวเลือกที่ผู้คนไว้วางใจ สำหรับรุ่นปี 2025 นี้ Honda ได้ใส่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเข้ามาใน Activa 6G ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP หรือ Enhanced Smart Power ซึ่งช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น พร้อมระบบสตาร์ทเงียบ Silent Start with ACG ที่ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงดังตอนสตาร์ทรถอีกต่อไป เครื่องยนต์ของ Activa 6G รุ่นใหม่นี้เป็นขนาด 109.51 cc 4 จังหวะสูบเดียวระบบจ่ายน้ำมันหัวฉีดให้กำลังสูงสุดประมาณ 7.79 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด 8.84 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาทีถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง หรือแม้แต่การเดินทางไกลในบางครั้ง อีกจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบ Smart Key หรือกุญแจอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน เพียงพกรีโมทไว้กับตัวก็สามารถเปิดเบาะเปิดฝาถังน้ำมันและสตาร์ทรถได้เลย โดยไม่ต้องใช้กุญแจเสียบแบบเดิม พร้อมระบบ Immobilizer ที่ช่วยป้องกันการโจรกรรม ในด้านดีไซน์ Activa 6G ปี 2025 มาพร้อมกับความโค้งมนทันสมัยโดดเด่นด้วยไฟหน้า LED แบบใหม่ที่ให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน และยังมีระบบ DRL หรือ Daytime Running Light เพื่อเพิ่มความปลอดภัยอีกด้วยตัวรถมีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีฟ้าเมทัลลิกสีบรอนซ์ทองหรือสีขาวไข่มุก ระบบกันสะเทือนก็ถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นโดยด้านหน้าใช้โช้คแบบ telescopic ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเมื่อขับผ่านหลุมหรือถนนขรุขระ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คแบบสปริงไฮดรอลิกที่สามารถปรับระดับได้ตามน้ำหนักผู้ขับขี่และสัมภาระ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดรัมเบรกเช่นเดียวกับด้านหลัง ซึ่งเพียงพอสำหรับรถสกูตเตอร์ขนาดเล็ก และยังคงรักษาความปลอดภัยด้วยระบบ Combined Braking System CBS ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุล น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 106 กิโลกรัม ซึ่งไม่มากจนเกินไปทำให้ผู้หญิงก็สามารถขับขี่และจอดรถได้อย่างคล่องตัว และด้วยระยะความสูงเบาะเพียง 765 มิลลิเมตรทำให้ขาแตะพื้นได้ง่ายเพิ่มความมั่นใจในการควบคุมรถ พื้นที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบ หรือของใช้ส่วนตัวอื่น ๆ และยังมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จมือถือได้อีกด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่อย่างแท้จริง 1,100 1,200 Activa 6G